เออ
อ่ะไว้ถามอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดเหมือนเบนแบบอ่าออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้กำลังดูใจกับคนหนึ่งอยู่
ฮะ ไม่มี
เบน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 กำลังดูใจกับคนหนึ่งเป็น
อ๋อพี่เบน ก็โหรู้จักกันมาตั้งนานแล้ว
เป็นดีกรีของผู้ประกาศเราเราทราบข่าวเรื่องนี้ไหม
ประกาศแล้วเหรอ
ประกาศแล้วเขาเขาพูดแล้ว
อ๋อ อ๋อรู้ผมรู้
<laughs> อ่ะจริงเหรอ
รู้ว่าเอาผมไม่รู้ว่าเขาประกาศแล้วหลอกผมปะเนี่ย
เออจริง
ไม่ใช่ผมเล่าไปหมดแล้วเอาเขายังไม่ประกาศนะ
ไม่เขาเขาเขาให้สัมภาษณ์กับช่องหนึ่งว่าตอนนี้เขากำลังดูใจกับผู้ประกาศคนหนึ่งอยู่
อ๋อ รู้ผมรู้ผมรู้ตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยตอนถ่ายละครแล้ว
จริงเหรอ เออแสดงว่าเขามาปรึกษาเรื่องนี้กับเราเหรอหรือยังไง
ไม่เชิงปรึกษามากผมจำไม่ได้ว่าเขาเล่าหรือเพราะว่าผมไม่ได้ยินมาเหมือนกัน
<laughs> เอาเอาจริง
แต่ว่ารู้รู้สักพักก็ใหญ่แล้วครับรู้แต่แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้ถาม
เออจริงเหรอ
detail อะไรเขาเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าก็รู้ว่าแบบบางทีเขาก็มีเรื่องกังวลเรื่องกับกับความรักความสัมพันธ์นิดหน่อยอะไรเงี้ยอืมซึ่งเราก็ก็รับฟังแล้วก็
อืม อืม อืม
พูดเท่าที่พูดได้อะไรเงี้ยเพราะว่าความผู้ประกาศเนี่ยผมว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาหรอกยิ่งกว่ายิ่งกว่าแบบแบบผมอีกนะเพราะว่าเขาต้องอยู่แบบโอ้โหทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ยน่าจะแบบน่าจะหนัก
อ่า อืม
เขาพี่เบนก็คงมีช่วงที่แบบ
อืม
รู้สึกว่าไม่ค่อยมีไม่ไม่ค่อยได้รับความสนใจอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีปรึกษาบ้างสมัยนั้น
อ่า อ๋อก็เคยเคยเป็นที่ปรึกษาให้เขาด้วย
เคยคุยกันเคยคุยกันเรื่องนี้ครับหลายคนหลายคนไม่ใช่แค่ผม
อ่า อืมมันจะทำให้แบบว่าเรือของเราหยุดแล่นไหมครับแบบไว้เป็นอย่างเงี้ย
ไม่หรอกนะผมว่าไม่เกี่ยวหรอก
<laughs> อืม
จริงๆต่อจะมีอะไรออกมาผมว่ามันก็ไม่เกี่ยวหรอกคนที่เขาชอบก็คือเขาชอบ
อืม
คือความสุขของคนเราบางทีก็แค่เห็นคนนี้คนนี้อยู่ด้วยกันก็มีความสุขแล้วไม่ว่าสถานะเขาจะคืออะไรก็ตาม
อืม อืม
อย่างนั้นมากกว่าครับ
ไม่ได้เป็นการดับฝันแฟนคลับนู่นนี่นั่นเนาะ
ใช่ไม่ได้ดับหรอกอืม
เออใครจิ้นก็คือยินดี
ใช่ก็เอาเลยเต็มที่มันแบบมันเป็นความสุขที่เขาได้โดยที่ผมไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลยอ่ะผมจะลำบากอะไรไม่เห็นลำบากเลย
อืม อืมแต่เราก็ยินดีกับเขาตลอดใช่ไหม
อืม ยินดียินดีทุกอย่างเลยถ้าเขาถ้าเขาโอเคกันจะดีมาก
อืม อืมอืม <laughs> โอเคครับไปขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ